อ่านี่คือป้าน้อยป้าสำริดนะครับ นวลศรีนะครับ วันนี้ก็เป็นหมอ หมอคลายเส้นนะครับ อยู่บ้านคล้าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา คนไข้ก็คือผมนี่เองครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถือกล้องหน่อยเอ่อ คือ ผม เอ่อ คือผมให้นักเรียนเนี่ยผมเป็นครูนะให้นักเรียน
สาเหตุ
ให้ ให้เด็กหักนิ้วอะหักอย่างนี้ไม่ผมไม่ชอบมันไม่ได้กำลังให้เด็กหักแบบนี้เส้นมันเลยร้าวคล้ายมันเส้นมันมันพลิกมาถึงแขนถึงไหล่เนี่ย
นี่คือบทเรียน
นะครับบทเรียนแพงราคาแพง <laughs> เป็นมาสองเดือนแล้วตั้งแต่ กุมภามีนานี่เข้าเมษา ก็แรกๆก็ ขัดขัดอยู่หน่อยๆหลังจากนั้นก็ขัดมากไปโรงพยาบาลหมอก็ โรงพยาบาลโนนสูงโคราชนะ เขาก็ให้ประคบ แล้วก็ ใช้เครื่องไอ้อะไรนะนวดไฟฟ้าคลายกล้ามเนื้อ แก้อักเสบ เป็นสี่ห้าครั้งหกครั้ง ก็ ก็ ดีขึ้นบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่ไม่ทุเลามากพอมานวดที่นี่ผมมานวด นี้ครั้งที่หนึ่งสองในครั้งที่สามนะครับครั้งที่สองครั้งก็ อืมมีความต่างก็ดีขึ้น เอาวิธีการที่พอจับประเด็นได้ก็คือ อ่าเส้นมันขัดโยกตรงไหนก็ไปกดตรงนั้น ถ้าขัดอ่าต้องเจ็บๆนะฮะให้ก็ค่อยนวดเค้น สักสิบยี่สิบนาทีสามสิบนาทีให้มันตรงนั้นแหละให้มันคลาย อ่าถ้าท่านผู้ฟังผู้ชม เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตลองไปกดตรงที่ต้องขัดต้องเจ็บนะ กดเค้นไปเลยนะครับวันรุ่งขึ้นก็อาจจะดีขึ้น
หรือสนใจก็มาที่นี่ได้
หรือสนใจก็มาที่นี่นะครับ
บ้าน
บ้านคล้า อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาหรือโทรหาผมก็ได้นะครับ ผมชื่อ ผมครูคงศักดิ์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่งเอาวันนี้จะเริ่มต้น คลายกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อ ผมพูดภาษาโคราชนะครับ เหยียบหลังอะไรนิดหน่อยแล้วก็จะนวดแขนเป็นหลักนะครับ อ่ะมาดูอาการของผมนะครับใกล้ตายแล้ว <laughs> เจ็บแขนมากนอนก็ไม่ค่อยได้นอนแล้วก็หลับทุกทีเอ้ยไม่ใช่นอนแล้วก็ปวดแขนมันทับหลังนะครับ ให้ป้าก็
นอนลงนอนขวางขวาง
ทำเส้นให้ดูสักหน่อย เนี่ยวันนั้นปวดแขน
ไม่เอาหมอนรอง
ไม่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 ชอบ
ว่าเหยียบหลังนะปวดหลัง
ครับครับ
เส้นเส้นหลังมันจะ มันจะตึงตึงสองข้าง ที่กระดูกเราก็ก็ไม่ไม่จับไม่จับกัน เขาจะมี วิธีเหยียบ เหยียบให้มันหย่อนเหยียบเลยนะ วิธีเหยียบต้องต้องร่องกระดูก ยกเว้นเขาไม่เหยียบ ตามที่หลัง เจ็บไหม
อ่าบ๊ายบายแค่นี้ก่อนครับ ปิดฝาเลย ฝาปึ๊บ